สวัสดีครับทุกคนผมโอมนะครับวันนี้จะมาชี้เป้าสินค้ากันนะครับแม้คงจะไม่ได้รีวิวอะไรมากหรอกเพราะว่ามันเป็น cotton bud ทุกคน เป็น cotton bud สำลีปั่นหูอ่ะแต่มันเป็นแบบก้านไม้นะครับทุกคนมันเป็นแบบก้านไม้อย่างเงี้ยเออมาเห็นมันถูกดีนะคือหนึ่งแพ็คเนี่ยมาร้อยหนึ่งแพ็คมีร้อยร้อยร้อยก้านนะครับหนึ่งแพ็คมีร้อยชิ้น ตกแพ็คประมาณสามบาทเท่านั้นเองนะครับผมซื้อมาผมเห็นมันเป็นแพ็คแบบ สิบ สิบแพ็คประมาณสามสิบบาทอ่ะ เออประมาณสามสิบกว่าบาทหน่อยๆอ่ะสามสิบสาม สามสิบสี่บาทอะไรเงี้ยถ้าเกิดรวมส่วนลดแล้วนะหักส่วนลดไปแล้วอะไรเงี้ยนะครับก็เลยเอามาเท่าไหร่อ่ะมันเป็นทั้งหมดพันก้านอ่ะแพ็คละร้อยเนี่ยสิบแพ็คเนี่ยพันหนึ่งแล้วเออผมเอามา เอามาเห็นมันถูกดีก็เลยกดมาสองแพ็คเลยนะครับเป็น สองพัน ก้านเลยทั้งหมดนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าเออเนี่ยอ่ะ เออเห็นมันถูกดีทุกคนเดี๋ยวผมจะลองเช็คดูก่อนนะว่าตัวเขา ตัวสำลีเขาพันมาแบบไหนนะครับเพราะผมเคยเห็นนะครับก็คือมันจะมี ประเภทที่มันเป็นแบบพันมาไม่เท่ากัน อ่าก็คือก็คือมันจะแน่นมันจะเขาจะพันมาแบบแน่นๆเลยฝั่งหนึ่งนะครับแล้วก็อีกฝั่งหนึ่งจะพันมาแบบหลวมๆหน่อยตัวสำลีนะเออเนี่ยมันเป็นก้านไม้ถ้าใครเคยลองใช้นะผมจะบอกว่ามันใช้ดีมากเลยนะครับถ้าเป็นแบบก้านไม้แบบนี้คือเวลาเราปั่นนะมันสู้มือดีดีกว่าไอ้ที่มันเป็นด้ามแบบพลาสติกขาวๆนิ่มๆอ่ะพอผมได้ลองใช้แบบก้านไม้เท่านั้นแหละทุกคนไม่ไม่อยากกลับไปใช้สำไอ้ cotton bud แบบธรรมดาเลยเอ <laughs> อใช้แต่ก็ซื้อแต่ก้านไม้มาตลอดเลยนะครับอ่าโอเคครับทุกคนเมื่อกี้ผมได้ลองเอาไปใช้ลองใช้ลองปั่นดูแล้วอันนึงโอเคเลยนะครับตัวพันเขาพันตัวสำลีมาเนี่ยค่อนข้างที่จะแน่นดีนะครับแน่นทั้งสองฝั่งเลยเออแน่นทั้งสองฝั่งเลยนะครับใช้ได้นะครับใช้ได้ใช้ได้เพราะเขาบางอันน่ะคือเจอของไม่ดีนะมันจะพันมาหลวมนะครับเวลาปั่นแล้วสำลีมันจะหลุดออกมาจากก้านนะครับอันนี้แน่นแน่นทั้งสองฝั่ง ใช้ได้ใช้ได้นะครับเออมันถูกดีทุกคนแล้วต้องลองจริงๆอยากให้ลองกันนะว่าเวลา <laughs> มันปั่นหูสะใจดีมันปั่นแบบมันแข็งอ่ะมันมันเวลาปั่นแล้วมันสู้มือถ้าเกิดว่าไปปั่นนะมันจะก้านบางอันเป็นพลาสติกแล้วมันจะนิ่มๆไงนะครับพอลองใช้แบบเป็นก้านไม้แล้วว่าชอบเลยติดใจเลยนะครับก็ซื้อเป็นก้านไม้ใช้ตลอดนะถูกดีเนี่ยผมซื้อมาเนี่ยตกแพ็คละประมาณสามบาทหน่อยๆใช่ไหมเออสิบแพ็คก็สามสิบกว่าบาทนะครับนี่ยี่สิบแพ็คก็ประมาณหกสิบ เจ็ดสิบบาทเท่านั้นเองนะครับได้ใช้โค้ดส่วนลดได้ด้วยนะครับก็มาชี้เป้าแนะนำสินค้ากันประมาณแค่นี้ดีกว่านะครับก็เดี๋ยวผมจะใครสนใจใครกำลังมองหาอยู่นะครับท่านบาทเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์เอาไว้ให้เหมือนเดิมนะครับผมนี่แพ็กเกจเป็นแบบนี้เลยนะครับเดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ให้เหมือนเดิมนะครับผมขอบพระคุณที่รับชมนะครับเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ